พี่น้องซ้อแอนอรดีสุดยอดค่ะพี่น้องจ้าเฮงเฮงปังปังรวยรวยเลยจ้า ขอบพระคุณ Nine Entertain ที่มอบโอกาสให้แอนอรดี และทีมงานแดนเซอร์ได้ร่วมเดินพรมม่วงเกียรติยศ และแสดงโชว์บนเวที Nine Entertain Award สองพันยี่สิบห้า รวมถึงขอบคุณสื่อมวลชนทุกสำนักที่ให้เกียรติสัมภาษณ์ และขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ติดตามรู้สึกเป็นเกียรติมากๆ และดีใจที่เป็นทุกคนร้องเพลงไปด้วยกันนะคะ พี่น้องสุดยอดค่ะพี่น้องจ๋าซ้อแอนอรดีไปร่วมงาน Nine Entertain Award สองพันยี่สิบห้า สุดยอดค่ะพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงกับเขามาคอมเมนต์รัวๆพี่น้อง สุดยอดมากจริงๆซ้อแอนอรดี พี่น้องจ๋าสวยงามมากค่ะ ต้องคนนี้แหละวางตัวดี ไม่เสื่อมเสียท่าเต้นพองามไม่ล่อแหลมสุดยอดมากจริงๆค่ะซ้อแอนอรดีท่านนี้ก็ว่า สุดยอดที่สุดเก่งที่สุดสวยที่สุดปังมากค่ะซ้อแอนอรดีรักนะคะ เอ บี ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปค่ะท่านนี้ก็ว่า ปังอยู่แล้วขอให้ปังๆมากๆกว่าเดิมค่ะซ้อแอนอรดี ยินดีด้วยนะคะน้องแอนอรดีคนสวยที่สุดค่ะ ปีนี้ปีทองของแอนอรดีค่ะ ดีใจกับน้องด้วยนะคะ สุดยอดค่ะปีนี้น้อง ปีนี้ปีทองของซ้อแอนอรดีอีหลีพี่น้องลดหุ่นก็ลดได้เก่งสุดยอดค่ะพี่น้อง สวยงามหุ่นดีหุ่นก็ดีสะออนพี่น้องเพิ่นลดหุ่นได้คักสุดยอดคักอีหลีซ้อแอนอรดีพี่น้องหุ่นดีหุ่นงามคักพี่น้อง ใส่ชุดใดก็ดูดี สวยเซ็กซี่ ยอดเยี่ยมมากค่ะ สุดปังเลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ขอให้สวยสวยรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะซ้อแอนอรดี สวยเก่งเฮงรวยดีเยี่ยมมากค่ะซ้อแอนอรดี ขอให้เฮงปังปังรวยรวยตลอดไปนะคะ มองไม่เบื่อสวยงามมีออร่าน่ารักที่สุดค่ะอรดี สวยงามสุดยอดค่ะอีหลีพี่น้องซ้อแอนอรดี เบิ่งจังใดก็งาม สวยงามหุ่นดีสูง สูงขาวสวยหุ่นดีเสียงดีพูดจาดีทัศนคติดีโอ้ย สุดยอดคักสุยางสุแนวพี่น้องจ้าน่ารักที่สุดเลยซ้อแอนอรดีเฮงเฮงปังปังรวยรวยนะคะพี่น้องเลิศเลอ perfect ค่ะพี่น้องจ้าน่ารักคักสวยงามมากคุณแอนอรดีเฮงเฮงปังปังรวยรวยตลอดไปนะคะซ้อแอนเนาะพี่น้อง ดีใจกับซ้อแอนอรดีบอสบอยก็ได้เมียงามงามสามีก็หล่อหล่อหุ่นก็ดีสุดยอดค่ะคู่สร้างคู่สมคู่บุญบารมีเฮงเฮงปังปังรวยรวยบอสบอยซ้อแอนยินดีด้วยค่ะลูกแอนขอให้ปังปังติดตามทุกวันจ้าเฮงเฮงปังปังรวยรวยตลอดไปนะคะซ้อแอนอรดีสุดยอดค่ะพี่น้องดีใจด้วยค่ะ ขอให้ปังปังแบบนี้ตลอดไปนะคะซ้อแอนท่านนี้ก็ว่าสุดยอดขอให้ปังๆนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ติดตามตลอดทุกเพจของครอบครัวคุณแอนและคุณบอยต้องติดตามทุกวันค่ะรักนะคะเนาะพี่น้องสุดยอดค่ะ ขอให้ซ้อแอนอรดีเฮงเฮงปังปังรวยรวยเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางพร้อมทั้งทีมงานสุผู้สุคน พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย